ท่านผู้ชมครับเรากลับมาระเบิดความมันสะใจกันต่อนะครับคู่นี้เนี่ยอยากจะบอกท่านผู้ชมแบบนี้ครับพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงจะว่าไปแล้วคู่นี้จัดได้ว่าเป็นรองคู่เอกก็ว่าได้ครับแซมครับ
ใช้คำว่ากระพริบตาเลยไม่ได้ดีกว่าครับท่านผู้ชมครับ ทั้งสองคนนี้ครับเป็นยอดฝีมือมวยเข่าฮะและเป็นตำนานด้วยและแต่ละคนนะครับ มีสถิติการชกที่มากกว่า หนึ่งร้อย ไฟท์ครับผม
วันนี้เราจะได้รู้กันนะครับว่าเพลงเข่าของใครจะเจ๋งเป้งกว่ากันนะครับท่านผู้ชมครับนักชกมุมน้ำเงินท่านผู้ชมจากค่ายสุรสิงหนาถจากอำเภอแกลงจังหวัดระยองตรงนี้เองนะครับฉายาขุนเข่าเมืองแกลงปัจจุบันเนี่ยอายุมากหน่อยครับสามสิบสี่ปีเป็นมวยเก๋าครับขุนเข่าอาชีพโหดรุนแรงแล้วเขาบอกว่าคนนี้ถ้าจับในได้คีบเหมือนคีมล็อกเลยปล่อยไม่ปล่อยให้หลุดไปได้ง่ายๆนะครับท่านผู้ชมและเขาบอกผมว่าวันนี้เขาจะโค่นแชมป์ให้ได้เอาละครับสถิติการชกหนึ่งร้อยสิบสี่ไฟต์ชนะเจ็ดสิบสองนะครับเสมอสามและแพ้สามสิบเก้าไฟต์ครับ
First bout tonight at sixty-two kilograms, ladies and gentlemen, and both fighters are professional clinch fighters. Introducing blue corner representing Rayong, training at Surasinghana Gym, thirty-four years of age. This guy, also known as he never say die attitude. He can take as well as he can give. He has a professional record of seventy-two wins, three draw, and thirty-nine losses.
นี่คือนักชกมุมน้ำเงินครับจากจังหวัดระยองฉายาขุนเข่าเมืองแกลงกิตติศักดิ์สุรสิงหนาถ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับส่งเสียงมาดังๆเลย
And here is your warrior, fighting out of the blue corner, representing Rayong. Put your hands together and welcome Kittisak Surasinghanath.
ท่านผู้ชมครับแม้ว่ากิติศักดิ์เนี่ยจะอายุสามสิบสี่ปีนะครับแต่ต้องบอกว่าสภาพร่างกายแล้วก็กล้ามเนี่ยโอ้โหเป็นมัดร่างกายดีมากนะครับท่านผู้ชมครับมุมแดงคนนี้มาจากเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับฉายาของเขาคือขุนเข่าผีดิบและมีดีกรีเป็นแชมป์รายการนี้ครับ the Champion มวยไทยตัดเชือกพิกัดน้ำหนักหกสิบสองกิโลกรัมอายุน้อยกว่าหนึ่งปีในวัยสามสิบสามปีนะครับคนนี้เป็นมวยเข่าอาชีพเหมือนกันอย่างที่บอกไปครับเป็นศึกขุนเข่าแล้วก็เสียบแม่นแทงหนักพร้อมขีดวงตีด้วยนะครับแล้วเขาบอกว่าวันนี้เขาจะทำให้รู้ว่าของเขาเพลงเข่าของเขาคือเบอร์หนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับสถิติการชกหนึ่งร้อยห้าสิบห้าไฟต์ชนะหนึ่งร้อยสี่เสมอสองแพ้สี่สิบเก้าไฟต์ครับ
And his opponent in the red corner, coming from Surat Thani, he training at Petch Bancha Gym.
thirty-three years of age, this aggressive fighter is a sixty-two kilogram champion. The belt say everything. Keep your eyes open. He has a professional record of one hundred and four wins, two draw, and forty-nine losses.
และนี่คือ champion ในมุมแดงจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี ฉายาขุนเข่าผีดิบ แสนศักดิ์เพชรบัญชา ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับส่งเสียงดังๆต้อนรับ champion
And here's your warrior fighting out of the red corner, coming from Surat Thani, from southern part of Thailand. Let's hear it for Saensak Petbancha.
เอาละครับเดินทางมาถึงคู่ที่สี่ของรายการครับนี่คือมวยมันประจำสัปดาห์เสร็จจากคู่นี้อย่าเพิ่งกดรีโมทหนีไปไหนนะครับคู่หน้านั้นจะเป็นการชิงแชมป์ the Champion มวยไทยตัดเชือกระหว่างวรรณรงค์บูเตอร์ไฟเกียร์กับเอ็กราชอสามพี่น้องนะครับ ห้าสิบหกกิโลกรัมคู่นี้โอ้โหต้องบอกว่าพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับแสนศักดิ์เพชรบัญชาครับขุนเข่าผีดิบจากสุราษฎร์ธานีเจอกับกิติศักดิ์สุรสิงหนาถ ขุนเข่าเมืองแกลงจากระยองครับ
วันนี้ต้องบอกว่าดวลเข่ากันไฟแลบแน่นอนครับสำหรับนักชกทั้งคู่ครับไปรู้จักทั้งคู่กันก่อนครับมุมน้ำเงินครับกิติศักดิ์สุรสิงหนาถกับนายกิติศักดิ์ ไกลอินครับจากอำเภอแกลงจังหวัดระยองสามสิบสี่ปีนะครับปัจจุบันส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรสามฟอร์มหลังครับ แพ้หนึ่งเสมอหนึ่งชนะหนึ่งครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยชรัตนชัยส่วนทางด้านนักชกมุมแดงครับแสนศักดิ์เพชรบัญชาหรือว่านายสมศักดิ์หอมชื่นครับจากอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีสามสิบสามปีครับส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตร สามฟอร์มหลังที่เวที max สเตเดียม pattaya ครับ ชนะสองแพ้อาชนะสามแพ้หนึ่งครับ หัวหน้าค่ายคือคุณบัญชาคำแก้วครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งคือคุณอภิเดชคำแก้วหรือว่าคุณอาร์มพี่อาร์มนั่นเองครับ
อ่า อาม อดิศักดิ์ครับอดิศักดิ์คำแก้วอภิเดชนั้นน้องอาร์ตนะครับ
น้องอาร์มนะครับ
สองคนพี่น้องวันนี้ น้อง อาร์มนะครับน้องอาร์ตนะครับน้องอาร์ตแม่จำสลับกันน้องอาร์ตนั้นมาที่ max สเตเดียมนะครับขึ้นมาถอดมงคลให้กับทางฝั่งของแสนศักดิ์เพชรบัญชาส่วนน้องอาร์มนั้นตอนนี้ติดภารกิจอยู่ที่ภาคใต้นะครับเกาะสมุยซึ่งเป็นประธานในการ หาทุนในการสร้าง อาคารเรียนของโรงเรียนอะไรนะลาดพิทยา แล้วก็วันที่ยี่สิบสี่กันยายนนี้นะครับจะหาเงินสร้าง อาคารเรียน
นี่ครับ
ของโรงเรียนลาดพิทยา น้อง อาร์ตครับขึ้นมาถอดมงคลให้แล้วก็ข้างล่างนั้นมี ในหัวบัญชาคำแก้วนะครับ ซึ่งเป็นคุณพ่อวันนี้เดินทางมาให้กำลังใจกับเด็กในค่ายโอ้โห
โอ้โหมาด้วยตัวเองเลยครับนานๆจะเห็นที่ครับ
อ่านานๆจะเห็นในหัวออกโรงเองครับ
ต้องบอกว่านอกเหนือจากเกาะสมุยที่เป็นของดีของสุราษฎร์แล้วนะครับยังมีแสนศักดิ์นี่แหละครับขึ้นชื่อ
อ่า แต่ก่อนแต่ก่อนนี้ถ้าเอ่ยถึงเกาะสมุยต้องบอกว่ามีมะพร้าวเยอะที่สุดแต่ปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าน้ำมันเยอะที่สุดแล้วครับ
อ่า ใช่ครับรวมไปถึงอ่า
โอ้ย
รวมไปถึงทุกคนนี่ถ้าไปถึงเกาะสมุยถามไปถึงชื่อแสนศักดิ์นี่ต้องรู้จักครับ
รู้จักครับโดยเฉพาะ คุณบัญชาคำแก้วนะครับต้องบอกว่าอยู่ที่เกาะสมุยนี่เป็นคนที่สร้างความดีให้กับเกาะสมุยนะครับแล้วก็คนรู้จักเกาะสมุยรู้จักคุณบัญชาคำแก้วรู้จักตระกูลคำแก้วนะครับ
แล้วก็ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าจะล่วงเลยวัยเข้าสู่สามสิบสามปีแล้วนะครับแสนศักดิ์พี่อาร์มเนี่ยบอกผมว่าจ้างโอ้โหนักกายภาพเลยนะครับมาช่วยดูแลเกี่ยวกับ
ใช่ อาหารอาหารการกินการฟิตซ้อมการสร้างกล้ามเนื้อนะครับ
การ อาหารการกิน ถึงแม้ว่าสามสิบสามแล้วต้องบอกว่าพี่อาร์มบอกว่ายังฟิตมากๆอยู่นะครับ
และที่สำคัญค่ายนี้ไม่มีหักค่าตัว ต่อยเท่าไหร่เอาไปเต็มๆ
นี่ครับคนเพื่อวงการมวยโดยแท้จริงและที่สำคัญครับสองคนนี้นี่รวมๆกันแล้วนี่หากชกนับสถิตินะครับเกือบห้าร้อย fight ครับ
อ่า ต่อยตั้งแต่ผมเป็นนักข่าวใหม่ๆนะครับแล้วก็เป็นดาวดังของศึกวันทรงชัยทั้งคู่ครับ
เอาละครับมาเจอกันที่เวทีแม็กซ์สเตเดียม pattaya ครับ ขยับเดินต้อนเข้าหาเลยครับสำหรับแสนศักดิ์ โอ้เก่าทั้งคู่โอ้โหแข้งขวาของแสนศักดิ์ครับง้างมาแล้วจะคืนด้วยขวาหลุดครับเจอหมัด
กิติศักดิ์ตั้งแต่ก่อนใช้ชื่อกิติศักดิ์สพนาเจือเพชรนะครับ
กรรมการลากไปกลางเวทีครับ
แสนศักดิ์นั้นไม่ต้องห่วงนะครับไม่ต้องสืบนะครับเป็นมวยที่เดินหน้าเปิดเกมรุกเข้าใส่ครับ กิติศักดิ์พยายามจะถีบไว้ครับแล้วก็มีหมัดแย็บรบกวนทำลายจังหวะไปเรื่อยครับเจอแข้งขวา
โอ้โหแข้งขวาของกิติศักดิ์ครับอ้าวเคาะไปที่ลำตัวก่อนครับแสนศักดิ์
โอ้ย อ่าดูครับเหน็บด้วยเข่าขวา กิติศักดิ์พยายามจะตั้งกำแพง
เดินหน้าลุยครับ ขุนเข่าผีดิบครับแสนศักดิ์ สามฟอร์มหลังไม่แพ้ใครครับ
อุ้ย
แล้วก็เป็นเจ้าของ champion muaythai ตัดเชือกในพิกัดหกสิบสองกิโลกรัมด้วยครับ
โอ้แล้วปัจจุบันนี้ต้องบอกว่านอกอดีตนั้นเป็นมวยเข่าล้วนๆนะครับแสนศักดิ์เป็นประเภทเข่าไม่มีตาแต่ปัจจุบันนี้มีหมัดมีศอกครับ
นี่ครับต้องบอกว่ามีเข้ามาเสริมอย่างต่อเนื่องครับเอาทุกอาวุธของแสนศักดิ์ ไม่ใช่แก่แล้วแก่เลยครับ
อ้าว แกมะพร้าวห้าวนะครับโอ้ยนี่ครับศอกซ้าย ตบ ตบหมัดคู่ต่อสู้แล้วก็ฟันด้วยศอกซ้ายสวยเหลือเกินครับแสนศักดิ์
โอ้ส่วนทางด้านกิติศักดิ์แม่ยังไม่ระคายครับ ยังไม่ระคายผิวยังทนได้อยู่ครับแม่แก่กว่าหนึ่งปีครับ ดูครับถีบดักโอ้โหพยายามจะทิ้งหมัดขวาเกาะในทันทีเลยครับแสนศักดิ์พอหลุดขึ้นมาหมดยกแรกครับ
อุ้ย
เอาละครับกลับเข้าสู่เวที Max Stadium pattaya ครับกับ the Champion มวยไทยตัดเชือก นี่ครับ คือความเก๋าจริงๆครับนักชกทั้งคู่ หาดูที่ไหนไม่ได้แน่นอนครับอดีตทั้งคู่นี้ต้องบอกว่าเป็นมวยระดับเกรด A บวกนะครับของวงการมวย
อือหือ ดูครับยังมีไฟอยู่ทั้งคู่นะครับ จังหวะเสียบของกิติศักดิ์
โอ้โหครับโอ้โหง้างศอกนี่กิติศักดิ์นี่แก
โอ้
ปิดป้องบังไว้อย่างดีเลยครับ
นี่ครับต่อยลำตัวโอ้ยกล้าครับแสนศักดิ์แล้วปัดนี่ครับ ปัดแขนคู่ต่อสู้ปัดหมัดคู่ต่อสู้แล้วฟันด้วยศอกซ้ายครับดูครับโอ้ย
โอ้โห วันนี้ ทั้งคุณอาร์ตแล้วก็คุณพ่อบัญชาคำแก้วนี่มาด้วยตัวเองครับ
ส่วน
จะพา
น้องอาร์มนั้นอยู่ที่เกาะสมุยนะครับ กำลังระดมพลหาเงินเพื่อสร้างโรงอาคารเรียนของโรงเรียนราชพิทยาครับต้องบอกว่าครอบครัวนี้เป็นครอบครัวใจบุญอีกครอบครัวหนึ่ง
อ่าแล้วก็ทำเพื่อวงการมวยอย่างแท้จริงครับ
อ้าวแสนศักดิ์เบียดและวางซ้าย
พยายามว่าป้ายหน้าขวางหน้าเดินลุยต่อเนื่องทันทีครับนี่ครับฮุกขวาเจอแข้งขวาของทางด้านกิติศักดิ์
กิติศักดิ์ก็พยายามจะโต้ครับดูครับโอ้ตั้งกำแพงคาไว้เจอศอกอ้าวสวนด้วยศอกเหมือนกันอย่างนี้ได้สิได้เสียวแล้วครับ
กระดูกประสบการณ์ในคู่ขี้สูสีแน่นอนครับทุกอย่างเนี่ยล้วนอยู่ที่การเตรียมตัวครับ
ความเก๋านั้นไม่ต้องห่วงครับเก๋าทั้งคู่
โอ้โห
อ้าว
แข้งขวามาครับแล้วก็ดักเสียบสายขาวไว้ ตอนนี้แสนศักดิ์เดินประกบในบี้ในอย่างเดียวครับ
กิติศักดิ์นั้นประเภทถอยหลังหกล้มครับถ้าเป็นรถนี่ก็ประเภทมอเตอร์ไซค์ มีแต่เกียร์เดินหน้าครับ ไม่มีเกียร์ถอยหลัง
ตั้งแขนปาดหน้าอ้าแม่จังหวะสุดท้ายครับโชว์
โอ้ ย
ไอ คิว ครับ ปาด
นี่ครับยิ่งเก๋ายิ่ง ยิ่งคุณภาพนะครับ
อ่ายิ่งแก่ยิ่งอร่อยครับ
อ่า แก่แบบมะพร้าวครับ
นี่ครับจิ้มไปที่ลำตัวก่อนครับกิติศักดิ์โอ้ยจังหวะขยมขยมแล้วตีนี่ครับ
โอ้ย
ดูครับไม่ถอยเหมือนกันครับกิติศักดิ์
เสียบซ้ายเสียบขวา กิติศักดิ์พยายามจะขวางไว้วางแข้งขวา ขวาหน้าอีกแล้วครับกิติศักดิ์
ว่าดูครับพยายามจะบิดเหลี่ยม กิติศักดิ์ เดินหน้าบ้างครับอ่ายังคุมเกมอยู่ครับ พยายามจะดีดซ้ายดักเอาไว้
โอ้
โอ้โห
นี่ครับลูกขวางแล้วเสียบ เสียบขวา
ต้องบอกว่าชื่นชมการฟิตซ้อมของทางด้านแสนศักดิ์เลยครับแม่สามสิบสามครับ
อ่าดูครับมี
รุ่นน้องยังอายครับ
มีหมัดแจมและร่างกายนี่ต้องบอกว่าไร้ไขมันเลยครับดูครับ น้องอาร์มนั้นดูแลอย่างดี
นี่ครับจังหวะเสียบ พยายามเดินหน้าลุยเสียบขวาเอาทีต่อทีครับตอนนี้กิติศักดิ์ไม่ยอมตั้งแขนมาดันมา มาเข็ดช้าไปนิดครับ
เออ นี่ครับยังคงเดินต่อครับแสนศักดิ์ขวางแล้วฟันด้วยศอกซ้ายลูกนี้อันตรายครับ
ดูครับโอ้ยเสียบยัดเอาไว้เลยครับ กิติศักดิ์ปักหลักหลอดักด้วยแข้ง ลากออกมาตี
โอ้โห
โอ้โหมาเป็นชุดเลยครับวงใน
อ่า ดูครับแกตีเหมือนตีกระสอบเลยครับแสนศักดิ์
อ่าส่วนธนกิติศักดิ์นี่รอโต้แบบจ่าจ่าแจ้งแจ้งหนักหนักเนื้อเนื้อครับโอ้ยนี่ครับหมัดขวาทิ่มตรง วงใน นี่ครับเสียบ ดันออกมา หลอดักนี่ครับหลอดักจังหวะสองครับทางด้านกิติศักดิ์
อ่าแข้งขวาอันตรายเหมือนกันครับกิติศักดิ์ โอ้ โหสนุกจริงๆครับ
เราเดินทางมาถึงยกสุดท้ายครับ ของ
ต้องยอมรับแล้วก็ต้องชื่นชมอายุสามสิบสาม สามสิบสี่
โอ้โหต้องบอกว่า
แต่ยังแลกกันอย่างสนุกเลยครับ
นักอยากให้น้องๆนักมวยรุ่นน้องเนี่ยเห็นเลยครับน่าจะอายนะครับเพราะนักมวยรุ่นพี่นี่ประเคนอาวุธใส่กันไม่มีหยุดครับสภาพร่างกายดูภาพช้าครับ
โอ้โห
จังหวะเด้งตีของกิติศักดิ์ครับเนื้อเนื้อเน้นๆครับส่วนแสนศักดิ์นี่แกเดินสับศอกจับในเสียบเป็นชุดครับ
โอ้ โห แล้วเวลาทำได้ที่แกมาเป็นชุดครับแสนศักดิ์
สังเกตที่ระบบหายใจทั้งคู่ครับแสนศักดิ์นี่ระบบ
ยอดเยี่ยมจริงๆอ่ะว่ากันต่อครับสามนาทีที่เหลือมาดูระหว่างฝีมือของกิติศักดิ์กับเข่าในของแสนศักดิ์ครับ
โอ้ระบบหายใจยังดีอยู่ครับ จังหวะสี่ครับนี่ครับมีงัดศอกขวา โอ้โหตีไปเรื่อยครับ
เอาโอ้ โห เอามีเหลี่ยมตัวช่วยเก๋าๆขยับเข้าหาอีก ลุย
ดูครับมีศอกแล้วก็ตามด้วยขาอ้าวกระแทกยัดออกมา กิติศักดิ์เด้งตีครับเป็นแสนศักดิ์
อ่าแล้วจังหวะขวางด้วยแขนขวาแล้วฟันด้วยเข่าศอกซ้ายนี่อันตรายครับแสนศักดิ์นี่ครับล็อกแล้วตี เสียบอ่ามาเป็นชุดเลยครับ
นี่ครับโอ้โหมีต่อยล่างแล้วเสียบตามน้ำเข้าไป
โอ้มีหมัดและสลับเข่าครับดูครับ
โอ้โหน้องๆนี่ต้องบอกว่าอายครับโอ้โหดูครับจังหวะกดมาโอ้โหและเหลี่ยมตัวดีเหลือเกินครับ
อ้า โอ้ต้องชื่นชมการทำมวยของค่ายเพชรบัญชาแล้วครับดูครับ จิ้มลำตัว ล็อกในโอ้โหแล้วกดลงมาครับ อาอายุสามสิบสามยังแข็งแรงแข็งแกร่งเหลือเกินครับ
ต้องบอกว่านี่คือข้อดีของวิทยาศาสตร์การกีฬาครับที่เอาเข้ามา ให้ได้ใช้กับนักมวยครับสำหรับค่ายเพชรบัญชา ดูครับโอ้โหเดินทางมาสองยกกว่าๆยังไม่ดูมีท่าทีจะหมดนะครับ กิติศักดิ์ขยับเดินเจอแข้งขวาของแสนศักดิ์
โอ้
แล้วก็เสียบคืน โอ้ย
อ่าแล้ว ดูครับยิ่งต่อยิ่งแรงครับ
ทางด้านแสนศักดิ์ไม่มีถอยเหมือนกันครับ ดึงมาที่เชือกเสียบยัดเข้าไป โอ้ มาแล้วครับทีต่อทีแลกกัน ศักดิ์โอ้ยศอกซ้ายของกิติศักดิ์ครับแม่ดักเอาไว้เลยฮะ
พยายามจะอาศัยศอกแล้วครับกิติศักดิ์เจอเข่า โอ้
กรรมการดึงมากลางเวทีครับแสนศักดิ์ยังคงเดินต่อนี่ครับจับในตั้งแขนกดแขนและเด้งเสียบยัดเข้าไปครับ
โอ้ยังคงเดินไม่หยุดเลยครับดูครับ อายุสามสิบสามแล้วอ่า ต้องชื่นชมการทำมวยแล้วก็ที่สำคัญนั้น muaythai ให้อะไรกับร่างกายได้เยอะ
อ่านี่ครับ
กว่าที่ทุกคนคิดนะครับ
มุมแดงสามสิบสามน้ำเงินสามสิบสี่ครับโอ้โห วัยนี้ยังแกร่งอยู่ครับจังหวะแข้งตีของแสนศักดิ์ โอ้ เอาละครับในช่วงปลายยกครับ โอ้โหดักทิมขวา
โอ้
พอหลุดมาแต่แสนศักดิ์นี่สังเกตได้เลยครับไม่ออกแค่ครั้งเดียวออกออกเป็นชุดครับ
นี่ครับยังคงเดินหน้าต่อขยับเข้ามา กิติศักดิ์
แสนศักดิ์ขยับ โยกแล้ววางขวาโอ้โหจะสวนด้วยหมัดขวาครับ
แล้วดูครับจังหวะเกี่ยวเกี่ยวแล้วดูครับล็อกล็อกแล้วมาเป็นชุดเลยครับ
ไปไหนไปกันครับ โอ้สุดท้ายครับ ครบสามยกต้องชื่นชมนักชกทั้งคู่ครับ
โอ้อายุสามสิบสามกับสามสิบสี่ครับ
สอนให้น้องๆรู้เลยครับว่าการดูแลสภาพร่างกายเนี่ยควรที่จะเป็นแบบไหนครับนี่ครับดูจังหวะภาพช้า
แล้วที่สำคัญ muaythai นั้น ให้ทำให้ร่างกายแข็งแรงแข็งแกร่งครับดูครับโอ้ย
โอ้โหดูฮะจังหวะเดินหน้าลุยแลกอย่างเดียวครับ เจ้าแสนศักดิ์ และมีศอกมาเจิมตลอดครับ
ขนาดมือกันอยู่นะครับแขนกันอยู่แกยังฟันได้เลยครับดูครับ
นี่นะสมแล้วครับที่เป็นดาวดังจากเกาะสมุยสุราษฎร์ธานีครับ
โอ้แล้วล็อกล็อกแล้วหมุนเหลี่ยมครับดูครับ
ชุดนี้ให้เขาเลยครับโอ้โหเอาละครับไปลุ้นรางวัลบนเวทีครับ
ท่านผู้ชมครับกลับขึ้นสู่เวทีนะครับสมกับเป็นมวยเข่าอาชีพด้วยกันทั้งคู่ครับแลกแทงเข่ากันอย่างดุเดือดเลยนะครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
เรียกได้ว่าแทงเข่ากันไม่ยั้งจริงๆครับคู่นี้ครับพี่จูน
ท้องเธอนี่โอ้โหพี่แอบเห็นแดงแป๊ดเลยนะฮะเอาละครับท่านผู้ชมครับก่อนถึงผมจะประกาศว่าใครชนะไปรุ้นรางวัลก่อนนะครับ fighter หรือ super fighter ครับ
สนับสนุนโดยอิชิตัน
ไม่มีรางวัลครับ
และผู้ชนะคู่นี้ครับคะแนนอยู่ในมือผมแล้วนะครับได้แก่นักชกจากมุม มุมแดง แสนศักดิ์ เพชรบัญชา
And the winner is แสนศักดิ์เพชรบัญชา from the red corner.
Champion ชนะได้ครับคุณเขาพิดิบท่านผู้ชมครับช่วงหน้าพลาดไม่ได้ครับเข้าสู่รายการในการชิงเข็มขัด Champion ในรายการ The Champion muaythai ตัดเชือก